เมื่อไรก็ตามนะครับที่เราเห็นคู่ต่อสู้เล่นม้าขโมยเปิดม้าเป็นตาแรกนะครับ ม้าขโมยคือกลที่เดินม้าไปกินนู่นนี่นั่นของคู่ต่อสู้เนี่ยให้เราเดินเบี้ยหน้าโคนแบบนี้ขึ้นไปนะถ้าคู่ต่อสู้เดินม้าเข้ามาอีกเนี่ยให้เราเดินเบี้ยหน้าม้าขึ้นไปกดม้านะครับกดม้าคู่ต่อสู้แบบนี้จะแบ่งเป็น2เคสเคสที่1ก็คือคู่ต่อสู้เดินม้าสีขาวเนี่ยมากินเบี้ยตรงนั้นแล้วเป็นการกินรุกกินไปด้วยแล้วก็รุกขุนฝ่ายดำไปด้วยเนี่ยให้เราเดินขุนหนีขึ้นมาเจาะข้างหน้าม้าตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ม้าฝ่ายขาวก็จะตันนะไปทางไหนก็โดนกินอยู่เฉยๆก็โดนกินก็ต้องยอมแลกกับโคนไป ถึงจะคุ้มที่สุดของฝ่ายสีขาว นะครับพอม้ากินโคนขุนก็กินม้ากลับนะ หรืออีกเคสหนึ่งนะครับก็คือม้าไม่มากินเบี้ยรุกนะแต่คู่ต่อสู้เดินม้ามาตำแหน่งนั้นกะจะมาจับกินไม่โคนก็เรือ แบบนี้เนี่ยนะเนื่องจากเรือมีค่ามากกว่าโคนเนี่ยให้เราหนีเรือขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินม้ามากินโคนแบบนี้ให้เราตรงนี้ดูตำแหน่งดีๆนะครับถ้าตรงนี้เดินผิดเกมพลิกได้เลยนะครับเนี่ยให้เดินเรือเนี่ยมาเจาะข้างหลังม้าตรงๆแบบนี้นะย้ำนะว่าเจาะข้างหลังม้าของคู่ต่อสู้แบบนี้นะ แล้วถ้าคู่ต่อสู้ถอยม้ามากินเบี้ยตัวนั้นแล้วเป็นการกินรุกเนี่ย ให้เราเดินขุนหนีขึ้นมาเจาะข้างหน้าม้าตรงๆคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับแบบนี้ ทีนี้เนี่ยม้าของคู่ต่อสู้ม้าขาวตัวนั้นน่ะก็จะตันไปไหนก็โดนกินอยู่เฉยๆก็โดนกิน นะครับ ในเคสนี้ม้าของฝ่ายขาวก็ต้องยอมแลกกับเบี้ยไปนะก็จะคุ้มที่สุดแล้วสำหรับฝ่ายขาวนะและเบี้ยก็จะกินม้ากลับ